Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
วิชัยทองแตง ปั้นภาคีเครือข่ายรัฐเอกชนกว่า ห้าสิบ องค์กร ปักธงเชียงใหม่ปลอดฝุ่น PM สองจุดห้า ปูยุทธศาสตร์ หยุดเผาเรารับซื้อ วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ได้ร่วมกันหารือกับทุกภาคส่วน และกำหนดเป็นวาระเร่งด่วน สำคัญที่สุดในอันที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้ เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ร้อนของพี่น้อง ลูกหลานเราโชคดีเหลือเกิน ที่เรามีภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็ง เกิดการร่วมแรงร่วมใจที่ทรงพลังอย่างยิ่ง อย่างที่ไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อนเหมือนในวันนี้ ขณะที่นายวิชัยทองแตง นักธุรกิจผู้มีแรงบันดาลใจ ที่มุ่งหวังให้จังหวัดเชียงใหม่ และภาคเหนือปลอด PM สองจุดห้า ได้กล่าวว่า ภาคีเครือข่ายนี้ถือเป็นการแสดงพลังของชาวเชียงใหม่ พวกเราต้องเป็นแกนนำผลักดันการแก้ไขปัญหาฝุ่น PM สองจุดห้า ของเชียงใหม่ และของประเทศไทย อยู่ที่ทุกท่านร่วมมือร่วมใจกัน เดินหน้าไปพร้อมกันในวันนี้ และถือเป็นครั้งแรกที่วันนี้ได้มารวมตัวกัน แม้ตนจะเป็นผู้ริเริ่ม แต่การผลักดันให้สำเร็จก็อยู่ที่ทุกท่าน และผลของความสำเร็จก็จะตกอยู่ที่ชาวเชียงใหม่และประเทศชาติของเรา หลังจากนั้นได้มีการเสวนาในหัวข้อ เราจะร่วมใจกันอย่างไรให้เชียงใหม่หมด PM สองจุดห้า โดยมีผู้เข้าร่วมได้แก่คุณชัชวาลย์ปัญญา รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ คุณพิชัยเลิศพงษ์อดิศร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ คุณพงษ์ภานุเสวตรุณ กรรมการบริษัท Access World Corporation จำกัดมหาชน อดีตปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา อดีตอธิบดีกรมสรรพสามิต คุณอนุชามีเกียรติชัยกุล รองประธานสภาอุตสาหกรรมภาคเหนือ คุณชนนิการสุพิทยาพร นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมฟังความคิดเห็นจากภาคีเครือข่าย นับเป็นการแสดงพลังครั้งยิ่งใหญ่ของภาคีเครือข่ายที่น่าประทับใจ และพร้อมที่จะผลักดัน หยุดเผาเรารับซื้อ ให้สำเร็จผลเป็นลำดับต่อไป ส่วนประชาชนที่สนใจนำเศษซาก ต่อซังข้าวโพดเข้าร่วมโครงการ หยุดเผาเรารับซื้อของบริษัทชีวมวลอัดเม็ดจอมทองจำกัด สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หนึ่ง หก ห้า เก้า ห้า สาม ค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง